6:15 นาทีแล้ว เดี๋ยวแต่งตัวไปเซอร์ไพรส์บ้านเพื่อนกัน บ้านใหม่เพื่อนนะ เฮ้ย เพิ่งตื่นเมื่อกี้ <laughs> นึกถึงรายการรายการหนึ่งที่ผมเคยดูอยู่
รุ่นเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
แต่ปัญหาก็คือ ผ้าที่ปั่นไว้เมื่อวานยังไม่แห้งอ่ะ ถึงผ้าจะแห้งก็ไม่เป็นไร เพราะเรายังมีวิธีอยู่ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวอาบน้ำก่อน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น โอเคปะ โอเคแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์เพื่อนกัน รับรองว่าฮาแน่ๆ
2 hours later.
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านอยู่นี่ โอ้โห น้องน้ำ เปิดเพลงแล้วเสียงดังเนี่ย
สกอร์ไม่มีมีแต่สแตนบอกมัน ซีไปกินข้าวไหม
1 hour later.